โตโยต้าได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมากกว่า ห้าสิบ ปี โดยนำหลักวิถีแห่งโตโยต้า ระบบการผลิตแบบโตโยต้า และปรัชญาลูกค้าเป็นที่หนึ่ง มาใช้เพื่อสร้างความเติบโตให้กับองค์กรและบริษัทคู่ค้า เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทย บริษัทจึงพัฒนานวัตกรรมเพื่อถ่ายทอดสู่ธุรกิจชุมชน และเสริมศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้โครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาแนะนำให้รู้จักกับวิสาหกิจชุมชนแคปหมูอิ่มสุขครับเพราะว่าวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับเขามุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตอาหารนะครับรวมไปถึงการแปรรูปครับและที่สำคัญนะครับทางโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับให้เติบโตขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามาทำอะไรที่นี่กันบ้าง สวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับก็คือประธานวิสาหกิจชุมชนแคบหมูอิ่มสุขนะครับ
สำหรับวิสาหกิจชุมชนแคบหมูอิ่มสุขเนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำแรกๆก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ทำในครอบครัวเราก่อน มีการรวมกลุ่มร่วมทุนนะคะ เรียกญาติของเรานี่แหละค่ะ มาร่วมทางกัน ช่วยกันเลย ทุกหน้าที่ร่วมกันค่ะ เขาเรียกกลุ่มดิบ เพราะว่าคือช่วยกันไปเลย ทำอะไรก็ช่วยกัน อ่า แพ็คทอดอย่างนี้ก็คือเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
อืม
ทีนี้ลองตลาดดูลูกค้าตอบโจทย์ดีมาก ก็กลายเป็นกลุ่มแคบหมูอิ่มสุขขึ้นมาค่ะ พอเริ่มตลาดอยู่ตัวแล้วต้องขยายกำลังการผลิตด้วย ต้องขยายตลาดทีนี้ก็เริ่มมีปัญหาเข้ามาแล้วค่ะ
อืม
สินค้าเราเริ่ม เอ๊ะ ถุงนี้กับถุงนี้ทำไมสีต่างกัน ถุงนี้กับถุงนี้ทำไมรสชาติต่างกัน หนักๆเข้าในถุงเดียวรสชาติต่างกันแต่ละชิ้นอีก อ๋อ เริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ ปัญหาหนักขึ้นมีของเคลม เอ๊ะ เราจะยังไงกัน จะแก้ตรงไหน ทีนี้ก็ทางอาจารย์ เอ่อ พรชัยจากโตโยต้าชุมชนพัฒน์นี่แหละค่ะ โทรเข้ามา มีปัญหาอะไรไหมที่จะให้ช่วยไหม ก็คิดกันอยู่ อ๋อ ไหนๆเราก็ไม่รู้จะทำต่อหรือไม่ทำ ก็ลองดูสักตั้งดีไหม อย่างนี้
มาดูจุดแรกกันนะครับอันนี้คือจุดต้มเลยพี่แก้ว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไงฮะ
ก็เมื่อก่อนเราก็จะต้มตามฟรีสไตล์ของเราก็คือเขาแพ็คมาเท่าไหร่ ก็ยัดลงไปเท่านั้นค่ะ
จากกระบวนการทั้งหมดเห็นมูดะต่างๆในกระบวนการการสูญเปล่าซึ่งดูแล้วมาก การต้มเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะต้ม สิบกิโลใช้เวลาประมาณแปดนาที ตอนหลังก็มาปรับวิธีการขั้นตอนใหม่ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิจะช่วยให้เหลือห้านาที และจากนั้นก็กระบวนการหั่น หั่นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไม่เท่ากันไม่มีมาตรฐานอะไร ซึ่งตัวนี้มันจะส่งผลกระทบในกระบวนถัดไปก็คือไปสไลด์ พอสไลด์ออกมา เส้นมันก็จะทำให้มีความยาวความต่างกัน และเวลาก็จะมากขึ้น เพราะเดี๋ยวเขาต้องไปเจอทำให้เกิดมูดะในการไปซ่อมไอ้หมูที่มันสไลด์มันจะไม่ขาดครับ เราก็จะกำหนดให้เขา ควรหั่น ไม่เกินนี้ แล้วก็เวลาสไลด์ควรจะวางแบบไหนใส่ยังไง ซึ่งตรงนี้จะช่วยลดมูดะในการ เสียเวลาในการเอาไปซ่อมงานใหม่
แล้วก็ที่ที่แบบเปลี่ยนแปลงมากๆก็คือคือตรงนี้ค่ะ แต่ก่อนเราจะไม่มีการชั่งหลังจากที่อาจารย์เข้ามา อาจารย์ก็จะว่าถ้าเราเอ่อให้มันเท่ากันหมดก็คือแต่ละกระมัง เอาห้ากิโล
อืม
มันก็คือจะเสร็จในขั้นตอนเดียว
นี่นะพอจับออกมาเนี่ยแต่ละชิ้นจะมีความยาวที่เท่ากันหมดเลยนะ นี่นะฮะ จะไม่แตกต่างกันมาก
Station นี้เป็น station ที่สำคัญที่เรามีปัญหาเรื่องสีไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็คือเนื่องจากหนึ่งน้ำหมักเราแต่ก่อนก็คือตักไปเลย หลังจากที่โครงการโตโยต้าชุมชนพัฒน์เข้ามา อาจารย์ก็จะสอนว่าเราต้องมีถ้วยตวงที่ชัดเจนปริมาณน้ำหมักที่เท่ากันทุกคนใครมาทำก็ใช้เท่านี้
อืม
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือเป็นการควบคุมการปรุงอาหารให้มันมีความเท่ากันคลุกนานไหมแม่
ค่ะ ก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็เราจะแต่ก่อนเราจะไม่มีพักก็คือคลุกๆแล้วก็ลงหม้อไปเลยทีนี้อาจารย์บอกว่าเราควรจะพักไว้สักห้านาทีเพื่อให้น้ำหมักซึมเข้าเนื้อ
อืม อ่า
ซึมเข้าหนังหมูก็จะเพิ่มรสชาติให้มันเข้าเนื้ออีก ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากแล้วก็เป็นขั้นตอนที่แบบเราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือประหยัดน้ำมันหนึ่ง
อืม
ค่ะแล้วก็ เวลาสำคัญค่ะสองอย่างนี้ก็คือเวลากับน้ำมันสมัยก่อนที่เราเอ่อเคี่ยวตรงนี้เราจะใช้หนังหมูสิบกิโลแต่ตอนนี้อาจารย์เข้ามาจากโครงการโตโยต้าชุมชนพัฒน์นะคะตอนนี้ก็คือห้ากิโลค่ะแล้วก็น้ำหมัก เจ็ดร้อยห้าสิบคือชัดเจนเป็นเป็นเอ่อเป็นมาตราส่วนที่ชัดเจนแล้วพอลงตรงนี้เราก็ลดน้ำมันจากเดิมสองปี๊บก็เหลือแค่ปี๊บเดียว แค่นั้นค่ะก็คือประหยัดไว้ครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็เวลาที่ใช้ปกติสิบกิโลเราใช้ยี่สิบแปดนาทีแต่พอเรามาทำห้ากิโลแต่ตอนนี้ก็คือประมาณสิบแปดนาทีก็เสร็จสองหม้อห้ากิโล
อืม ลดไปได้ครึ่งหนึ่ง อ่าเท่ากับว่าเราได้ลดเวลาสองเราได้ลดต้นทุนการผลิตไปด้วย
ค่ะ ค่ะอย่างชัดเจน
สามสินค้าเราได้คุณภาพมากกว่าเดิมด้วย
ใช่ลด ก็หลังจากเคี่ยวแล้วนะคะเราก็จะนำไปตากค่ะทางโน้นก็คือโดมที่จะตากค่ะ
ครับ อืม เห็นว่าเรื่องของการตากเนี่ยเห็นผลชัดเลยตั้งแต่ก่อนอาจารย์มากับอาจารย์มาเรื่องของโรงตาก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เอ่อแต่ก่อนโรงตากเราอยู่ตรงโน้นนะคะเราต้องเคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วก็เอาใส่กะละมังแล้วก็เอาเข็นรถไปตากแล้วก็กว่าจะเข็นไปแล้วก็กว่าจะเข็นกลับมาค่ะ
อืม
ก็ใช้เวลายี่สิบแปดนาที อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อมันอยู่ไกลใช่ไหมคะเราจะไม่ไม่สามารถที่ว่าหม้อต่อหม้อเพื่อไปตากคือเราต้องรวมกันให้มันได้สักประมาณยี่สิบโลอย่างนี้ค่ะเราถึงเอาไปตาก
อืม
ทีนี้มันก็จะมีผลกับเรื่องแดดที่จะใช้ตากเพราะว่าเรารอพอกว่าจะเอาไปตากแดดก็บ่ายคล้อยแล้ว
จุดตากโดมเองอ่ะ ตรงนี้จะมีต้นไม้เยอะนะครับ ความร้อนก็จะไม่ถึงเช้าเช้านี่ครึ่งวันยังเพิ่งจะตากได้นะครับ ความร้อนก็ในในโดมก็จะไม่ดี เราก็เลยแนะนำว่าย้ายโดม ย้ายโดมตากไปไว้ข้างหลังใกล้ๆนะครับ จากที่ เก้าสิบ เมตร ตอนหลังนี้เราย้ายไปก็เหลือ สิบสอง เมตร ซึ่งจะใกล้แล้วทอดเสร็จเราก็เอาไปตากเลย แล้วอุณหภูมิตรงนั้นจะดีกว่า จะช่วยในในการตากก็คือตากลดได้ เมื่อก่อนเราตากสองแดดสองวัน ตอนนี้เราตากหกชั่วโมงก็สามารถเอามาได้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือ station ที่หกนะคะ จะเป็นขบวนการในการทอด ถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะ เอ่อ ที่เทหมูตรงนั้นก็จะเป็นกะละมังหนึ่ง สอง สาม คือหลายขั้นตอนมาก ตอนนี้ก็คืออาจารย์ เอ่อ หนึ่ง สะเด็ดน้ำมันตรงนี้ แล้วก็เพื่อลดขั้นตอน แล้วก็ลดการปนเปื้อนแล้วก็อาจารย์ก็ให้ทำเป็นโครงแล้วตั้งเป็นระบบไหลเวียนอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ แต่ละชิ้นก็จะมีความใหญ่เท่ากัน มีความสุกที่เท่ากัน
ใกล้เคียงค่ะ มีความสุขที่เท่ากัน
โอ้ยนี่ฮะ แบบออกมาจากเตาร้อนๆนะครับ ชิมกันแบบสดๆเลย อืม ไม่เค็มเกินไปนะ แบบรสชาติกำลังพอดี เนี่ยได้ส้มตำนี้อร่อยเลยนะครับ
หลังจากที่เราเคลียร์ปัญหาต่างๆตรงนี้คือชัดเจน เอ่อ มีการพัฒนาขึ้นแล้ว ก็จะมาถึงตอนที่เราใช้บอร์ดตรงนี้ค่ะ
อืมอันนี้คือบอร์ดอะไรอะครับพี่แก้ว
อันนี้เป็นบอร์ดสำหรับรับออเดอร์ลูกค้าค่ะ พี่แก้วก็จะรับโทรศัพท์ออเดอร์ลูกค้ามาเท่าไหร่ พี่แก้วก็จะมาเขียนใส่ตรงนี้
ตรงนี้จดอะไรยังไงบ้างพี่ เห็นมีวันเดือนต่างๆ
อันนี้
แล้วก็มีเลข อันนี้คือพวกเลขอะไรยังไงฮะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ สมมุติว่าอย่างพลพิสัยนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อ ส่งวันที่แปดเดือนสองอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เอ่อ พี่แก้วก็จะเสียบทางนี้ ทางป้าๆเขาก็จะมาเอาป้ายอันนี้ไปทำ พี่ๆเขาก็จะผลิตวันนี้ สี่ร้อยยี่สิบหก พี่แก้วจะกำหนดส่งวันที่แปด วันที่แปดใช่ไหมคะ วันที่แปดก็คืออันนี้ก็คือเสร็จ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เนี่ยอาจารย์ให้ทำ ถ้าสีแดงก็คือทำแล้ว
อ๋อ
สีแดงก็คือทำแล้วพร้อมส่งอย่างนี้ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เวลาเขาผลิตเขาก็จะใช้วิธีสื่อสารโดยส่งไลน์โทรบอกมันทำให้เกิดตกหล่น และพนักงานก็ไม่รู้ว่าจะผลิตอะไร ตอนหลังเราใช้ระบบบอร์ดใช้เรียกบอร์ดระบบ Visual Control บอร์ดการมองเห็น รับออเดอร์มาเท่าไหร่ก็ให้เจ้าของไปวางแผนการผลิตเลยว่าจะผลิตเมื่อไหร่เป็นออเดอร์ของใครจะส่งมอบเมื่อไหร่ ซึ่งตัวนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้สินค้าตกหล่น ลูกค้าก็จะพึงพอใจในแก้ไขปัญหาของการส่งสินค้าไม่ทันหรือว่าผิดพลาด เมื่อก่อนนะครับเขาเอามาก็มัดมัดถุงแล้วก็เอามาวางไว้ที่ shelf เลย และไม่มีป้ายบอก มันทำให้คุณภาพมันไม่ first in first out คือของผลิตก่อนไม่โดนไปใช้ก่อน เราก็เลยทำ tag ทำป้ายแสดงเพื่อแสดงสถานะผลิตเมื่อไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ ติด tag มาแล้วก็เอาไปวางที่ shelf นะครับ
และจุดสุดท้ายครับคือจุดที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือการบรรจุใส่ถุงครับเห็นแม่บอกว่าตรงนี้มูดะสุดๆเปลืองเวลาสุดๆเลยอดีตเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ คุณแม่ๆเขา
อืม
ก็จะนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
อืม
ก็คือเปลืองเวลา อาจารย์บอกว่าเป็นมูดะ ทีนี้คนที่ก่อคือต้องเข้าไปใกล้คนที่ศีลมากที่สุด ก็คือคนที่ศีลไม่ต้องลุกอ้อมมา อันนี้คือเสียเวลาโดยใช่เหตุ
อืม โอ้แสดงว่าตั้งแต่เราดูตั้งแต่ station แรกจน station สุดท้ายอ่ะทำให้เห็นว่ามันมีปัญหาทุก station เลย
การทำกระบวนการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ในการแก้ไขแต่ละงานคือเรามาเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยดูกระบวนการทุกกระบวนการคือเราจะร่วมกันระดมความคิดกันว่าใช่ไม่ใช่ และแล้วก็ทำถ้าเห็นตรงกันก็ทดลองเหมือนทำงานเป็นทีมอะครับถ้าโตโยต้าก็ทำงานเป็นทีม
ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆจากโตโยต้านะคะ ที่กลุ่มชุมชนของเราได้มีโอกาสได้โครงการดีๆอย่างนี้นะคะ ก็อยากฝากไปทางโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งอยากขอโอกาส แบบนี้ดีๆแบบนี้ให้กับชุมชนแวดล้อมหรือชุมชนอื่นที่เล็กๆของเราแล้วก็มีโอกาสใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับในฐานะของตัวแทนของโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์นะครับเราได้มาเห็นวิสาหกิจชุมชนแคบหมูอิ่มสุขแห่งนี้นะครับเราได้เห็นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำและปัญหาที่เขาได้เจอนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการที่โตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ได้เข้ามามีส่วนร่วมนำความรู้เพื่อถ่ายทอดนะครับสู่ธุรกิจของชุมชนและที่สำคัญนะครับเพื่อเพิ่มความยั่งยืนนั่นเองครับแล้วก็ขับเคลื่อนให้วิสาหกิจชุมชนแคบหมูอิ่มสุขแห่งนี้ได้เดินหน้าต่อไปนะครับผมหวังว่าโครงการดีๆแบบนี้จะยังมีในทุกๆจังหวัดนะครับและมาติดตามกันในครั้งหน้าว่าโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์จะลงไปช่วยสนับสนุนหรือว่ามีส่วนร่วมกับธุรกิจหรือว่าวิสาหกิจชุมชนไหนกันอีกครับ มองให้ไกลแก้ให้ใกล้ธุรกิจยั่งยืนได้ กับโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ครับ